อ่าฮัลโหลครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็มาถ่ายน้ำผึ้งเดือนห้าให้ดูนะครับ ที่เก็บมา เป็นน้ำผึ้งหลวงฤดูร้อนทั้งหมดนะครับ นะผึ้งชุดนี้ก็มีทั้งผึ้งใหม่แล้วก็ผึ้งเก่าผึ้งอ่อนผึ้งแก่นะครับ เหนียวมากเหนียวน้อยเหนียวปานกลางหอมมากหอมน้อยหอมปานกลางมีหลายสีกลิ่นรสนะครับ ต่างป่าต่างเกสรพืชพันธุ์ต่างอายุรัง ต่างระยะเวลาการเก็บเกี่ยวนะครับ มันจะมีผึ้ง อ่าที่ทำรังตั้งแต่กุมภาแล้วก็เก็บเกี่ยวช่วงมีนาเมษานะครับ แล้วก็พฤษภานะครับ แล้วก็มีผึ้งใหม่ที่ทำรังช่วงเมษาเลยนะครับ อายุทักสิบกว่าวัน สิบห้าวันยี่สิบกว่าวันแล้วแต่นะครับ นี่แหละครับ เป็นน้ำผึ้งเดือนห้าทั้งหมดมีเดือนหกอยู่ขวดเดียว แต่ข้างในเป็นน้ำเดือนห้าอ่า มันเป็นยังไงนะครับ ว่ากันตามเนื้อผ้านะครับ ถ้าไม่ได้อิงแต่เลขปฏิทินอย่างเดียวนะครับ ความเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ว่ากันเรื่องความหอมก็คือ เอาเรื่องความหอมก่อนนะครับ สีอ่อนเนี่ยที่ผมมีเนี่ย ตอนนี้สีอ่อนหอมกว่าสีเข้ม สีเข้มก็หอม สีเข้มที่หอมมากก็มี นะครับ คือตัวนู้นตัวที่อยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็อันนี้จะหอมปานกลางแต่จะเหนียวมาก ส่วนตัวเนี้ยจะหอมมาก นะครับ ทางแถบขวานี่นะครับ จะหอมมากนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความเหนียวกันดีกว่า วันนี้เอาเรื่องความเหนียวก่อน เพราะความหอมเนี่ยมัน มันมีหลากหลายกลิ่นอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าบางคนก็ ขอให้เป็นน้ำผึ้งแท้แบบไหนก็ได้ บางคนก็อยากได้ชิมความหลากหลาย หลายๆสี หลากสีหลากรสหน่อยนะครับ อยากเปิดโลกทัศน์ก็ได้เหมือนกัน <coughs> นะครับ บางท่านก็ต้องเอาเหนียวไว้ก่อน เอาข้นๆ เพราะจะไปผสม ทำยาปั้นยาลูกกลอนอะไรเงี้ยนะครับ ไปปั้นกับสมุนไพรอะไรเงี้ย ก็ต้องการน้ำผึ้งที่มีความชื้นต่ำนะครับ หรือเอาไปรักษาแผลอะไรเงี้ยนะครับผม อันนั้นก็จะต้องเป็น <coughs> ต้องเป็นคุณสมบัติของน้ำผึ้งที่เหนียวข้นหนืดเท่านั้น น้ำผึ้งฤดูร้อนเท่านั้นนะครับผม น้ำผึ้งฤดูอื่นจะทำไม่ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเรื่อง ความเหนียวกันนะครับ อันนี้ผมจะไม่ได้อิงเรื่องตัวเลขปฏิทินอะไรนะครับ แต่มันเป็นการเก็บเกี่ยวในฤดูกาลเดือนห้านะครับ ส่วนตัวผมเรียกน้ำผึ้งฤดูร้อนทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ เริ่มเข้าฤดูร้อนมาเนี่ยปลายกุมภามีนาเมษาจนถึงพฤษภาเนี่ย ถ้าเป็นผึ้งเก่านะครับ ในพฤษภาเนี่ยถือว่าดีหมดนะครับ น้ำผึ้งข้นหนืดหมดนะครับ แต่ถ้าเป็นผึ้งใหม่ตั้งแต่ช่วงปลายพฤษภาไปถึงมิถุนาอาจจะ ความเหนียวข้นอาจจะไม่ได้นะครับ ของปีที่แล้วนะครับ ที่ได้มีอยู่รังเดียวอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูน เป็นรังเดียวที่เก็บน้ำเดือนห้าไว้นานที่สุด แล้วผมไปเก็บในเดือนมิถุนายน อันนั้นคือยังเหนียวอยู่ เป็นรังเดียวที่ยังเหนียวอยู่ ส่วน ผึ้งที่เก็บวันนั้นในต้นเดียวกันนะครับ เป็นผึ้งใหม่ก็คือจะไม่ได้ความเหนียวแบบนั้น แต่ได้ความหอมหวานอีกแบบอีกรสหนึ่งเพราะเป็นเกสรดอกไม้ที่บาน ในช่วงเดือนนั้นอีกทีหนึ่งนะมันจะดูอย่างนี้เราต้องดูตามเนื้อผ้า อันนั้น เป็นน้ำเดือนหกเดือนเจ็ดแล้วแต่มีน้ำเดือนห้าอยู่รังเดียวอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเรื่องความเหนียวดีกว่านะครับ ตัวซ้ายนี่เป็นเกสรดอกลานที่ผมเก็บในเดือนเมษาเป็นผึ้งอายุประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเหนียวปานกลางเห็นไหมครับ จะไม่เหนียวมากนี่คือธรรมชาติของเขาแต่ไม่มีแก๊ส ฟองแก๊สไม่มี นะครับความชื้นต่ำนะครับผมมีละอองเกสรบ้างเล็กน้อยนะครับผึ้ง อ่อนนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมเก็บเกี่ยวในวันพญาวันพอดีนะครับ สีเหลืองอ่อนใสแต่หอมครับนะ เนี่ยก็จะเหนียวแบบ ไม่มาก นะครับผม บางรังก็มีหยอดน้ำปนเกสรบ้างนะครับแต่ไม่มีปัญหานะครับมันมีประโยชน์ กินได้ดีมีประโยชน์ส่วนตัวนี้ จะเป็นดอกประดู่ดอกประดู่กับดอกยางพาราหอมมากเหมือนกันเนี่ยความเหนียวก็จะ ประมาณนี้เห็นไหมครับการให้ตัวนะครับผม ดูไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ เป็นอีกเกสรหนึ่งของจังหวัดลำพูน นี่อันนี้เริ่มเหนียวขึ้นมาแล้ว นะครับเหนียวเหนียวขึ้นมาแล้วเอ๊ะลำพูนหรือเชียงใหม่อ๋อเชียงใหม่อ่าขออภัย นะครับเชียงใหม่นะครับผม อ่าลำพูนตัวนี้นี่เอง อ่านี่นะครับ อันนี้คือเหนียวปานกลางเนี่ยเริ่มเหนียวขึ้นมาแล้ว ทีนี้ไอ้ตัวที่เหนียวมากนะครับ บางคนไม่เคยเจอนะครับมันมีจริงก็คือผึ้งที่ผมไปเอาใน ที่ติดเยอะๆหลายๆรังอ่ะ ติด ไอ้เขตที่มันคือติดเป็นร้อยรังนั่นแหละนะครับที่ไปเอามาเนี่ยคือตัวนี้เพราะผึ้งมันแก่หมดเลย ผึ้งชุดนี้เข้าตั้งแต่กุมภาปลายกุมภาแล้วไม่มีใครไปเก็บเลยไปเก็บอีกทีต้นเดือนพฤษภานะครับ ท้ายฤดูกาลเดือนห้าพอดีนะครับ เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน เนี่ยนะครับ เนี่ย เห็นไหม นี่คือเหนียวละเริ่มเข้าขั้นเหนียวละ เรามาดูตัวนี้ นะครับ นี่คือตัวที่มันค่อนข้างที่จะเหนียว เห็นไหมครับ มันจะให้ตัวช้ามากนะครับผม เนี่ยดูดิ กว่ามันจะวิ่งนะครับผม ผึ้งแก่นะครับตัวนี้เห็นไหมครับฟองอากาศมันจะวิ่งช้า เนี่ย ข้นมากเห็นไหมครับ ตัวนี้ เดี๋ยวดูอันที่ผมกองเองดีกว่า นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเดือน เก็บในตามปฏิทินนี่คือเข้าเดือนเจ็ดแล้วนะครับแต่คือน้ำเดือนห้านะครับ เพราะมันเป็นผึ้งที่เก็บน้ำไว้ตั้งแต่เดือนห้าเราไปตีช้ากว่านั้นไม่กี่วันนะครับ ไม่ใช่ผึ้งใหม่เป็นผึ้งเก่านะครับเนี่ยก็จะต้องอย่างนี้นะครับ อัดเต็มคอได้เลยเพราะแก๊สมันไม่มีถ้าเป็นน้ำผึ้งที่มีความชื้นนี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ต้องปิดฝาหลวมไม่งั้นจะลั่นเป็นน้ำอัดลม นะครับเป็นแก๊สนั่นเองนี่ไม่มี เห็นไหม ถ้าเป็นฤดูฝนนี่หกแล้วนะครับเอียงเงี้ยหกแล้วนะครับ เนี่ยนี่คือธรรมชาติ นะครับ ลูกค้าบางคนที่เขาซื้อไป นะครับแบบเป็นหัวนะครับเขาก็เจอแบบนี้นะครับ เขาก็เจอแบบนี้นะครับ เขาก็เชื่อเลยว่าโอเคมันมีอยู่จริงแล้วหอมด้วยนะครับ ส่วนคนที่ไม่เคยเจอเลยซื้อน้ำผึ้งไม่ครบทุกภาคทุกจังหวัดทุกพื้นที่ก็อาจจะไม่คิดว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่า นี่แหละคือเข้าตำราแบบฉบับของน้ำผึ้งเดือนห้าที่เข้มข้นที่สุดที่เขาว่ากันนะครับมันจะต้องแบบนี้นะครับความชื้นต่ำที่สุดอันนี้คือโดยธรรมชาตินะครับเป็นโดยธรรมชาติ ไม่ต้องผ่านความร้อนไม่ต้องอบไล่ความชื้นอะไรเหมือนผึ้งอ่าไอ้ผึ้งพันธุ์น่ะผึ้งพันธุ์อิตาเลียนตัวใหญ่อ่ะที่เขา นำเข้ามาเลี้ยงในไทยอ่ะนะครับอันนั้นไม่ใช่ผึ้งโพรงไทยนะผึ้งผึ้งโพรงเลี้ยงนะครับอ่าไอ้ตัวนั้นอ่ะนะ เขาจะไปทำให้มันข้นแบบนี้และไอ้พวกของปลอมที่มันเลียนแบบก็คือมันจะเอาแบะแซไปผสมนะครับเอาไปผสม แต่ว่ากลิ่นและรสชาติมันจะไม่หอมมีชีวิตชีวาแบบเกสรดอกไม้แท้ๆนะครับ มันได้ความเหนียวจริงหยดกระดาษทิชชู่ไม่ซึมไม่ทะลุจริงแบบนี้ แต่พวกนี้หยดทะลุหมด แต่หอมมากแต่เป็นของแท้เหมือนกัน เออ แต่ความชื้นเขาจะมากกว่านี่เป็นผึ้งป่าพื้นราบนะครับผึ้งป่าพื้นราบ ผึ้งบนดอยจะเป็นตัวนี้ตัวข้างหลังนี่อาจจะมีความชื้นเท่าไหร่อันนี้เก็บในวันที่สิบห้าค่ำเดือนห้านะครับ เกสรจะคล้ายๆกับตัวนี้แต่จะเข้มกว่าสักหน่อยสังเกตเห็นไหม เราเป็นผึ้งอ่อนนะครับ อ่า นะครับเป็นผึ้งอ่อนก็จะตัวนี้ เห็นไหม จะไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ นะครับ คือบนดอยบางที่ที่ ยังมีความชุ่มชื้นนะครับอาจจะมีน้ำค้างมี อะไรบ้างเป็นป่าดิบชื้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ทำให้น้ำผึ้งเขาอาจจะไม่เหนียวมากนะครับ แต่มันก็ดีกว่าในของอ่าฤดูฝนนะครับฤดูฝนผมก็จะคัดขายเป็นอีกแบบหนึ่งอีกเกรดหนึ่งนะครับ อ่า อันนั้นก็จะเหมาะกับพวกแบบผสมเครื่องดื่มทำอะไรที่มันแบบเปลืองๆหน่อยนะเพราะว่าความชื้นเยอะแต่ การที่จะเอามาใช้ให้ได้คุณสมบัติตามแบบของน้ำผึ้งเดือนห้าเนี่ยหรือน้ำผึ้งหลวงฤดูร้อนเนี่ยมันจะไม่ได้นะครับ แต่มันคือดีกว่าน้ำน้ำตาลต้มอะไรอย่างนั้นแน่นอนนะน้ำผึ้งแท้นี่ก็คือ น้ำผึ้งดอกลานเนี่ยก็จะไม่เหนียวมากถ้าเทียบกับเจ้า ตัวนี้ที่ผมทำให้ดู ตัวนี้มันจะค่อนข้างเหนียวเหนียวมากๆอ่านี่ก็คือ เป็นผึ้งแก่ที่แบบ ของฤดูกาลนี้เอชุดนี้ที่ผมได้มาแบบข้นที่สุดเลยนะครับ รังมันแดงหมดแล้วตอนไปตีแต่หัวน้ำมันยังปิดฝาลวงขาวจั๊วะแน่นนึบ เห็นไหมครับ โคตรเหนียวเลย นะครับนี่ดูดูความข้นของเขาเห็นไหมครับ หนืดมากนะครับตัวนี้ อืม อันนี้ก็ปล่อย หยดผ่านกองหยาบมานะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ คั้นเก็บไว้นะครับผมส่วนพวกนี้ก็คือ พร้อมส่งแล้วนะครับนี่เป็นน้ำผึ้งของผมเองนะครับอันนี้ไม่ได้ผ่านผ้าขาว อันนี้ผ่านผ่านแล้วนะครับอันนี้เพิ่งผ่านชั้นแรก นะครับมันเวลาคั้นแทบจะไม่พอแล้วเพราะน้ำผึ้งเราเยอะนะครับ บางคนโทรมาถามผสมไหมโอ้พวกผมหาผึ้งกันขนาดนี้แค่เวลาเซาะหาผึ้ง เวลาในการตีผึ้งจะเอาไม่ทันอยู่แล้วครับคงไม่มีเวลานั่งมาผสมนะครับเวลาคั้นก็แทบจะไม่ทันอยู่แล้วเพราะเรา หากันเยอะนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมผสมนี่ผมไม่มานั่งถ่ายคลิปไม่มานั่งไอ้นี่หรอกเอาเป็นขวดมาลอยๆก็พอนะครับไม่ต้องมานั่งถ่ายคลิปตีผึ้งให้พวกคุณดูว่ามันได้มายังไงนะครับได้มาแบบไหนนะครับผึ้งอยู่ยังไงอยู่แบบไหนไม่ต้องมานั่งเสียเวลาถ่ายครับ นะครับ อันนี้เราทำมาเพื่อให้คุณรู้ว่าเออผึ้งหลวงนะผึ้งหลวงป่าแท้ๆนะมันเป็นอย่างนี้นะครับ อ่านี่คือเหนียวปานกลางเห็นไหม เนี่ยเหนียวปานกลางนะครับ เนี่ย ก็เหนียวแล้วนี่คือเดือนห้าทั้งหมดนะครับโอเคนะครับ โอ้คลิปนี้ยาวเลยสิบนาที แต่ดีนะครับพอให้ได้รู้บางคนบอกว่าเอ้ยมันไม่มีหรอก เหนียวขนาดนั้นก็บ้านคุณสภาพอากาศพืชพันธุ์บ้านคุณมันไม่ได้อย่างนี้นะครับเมื่อก่อนผมก็ไม่เคยเจอ แต่ตอนผมมาอยู่เชียงใหม่ผมมาตีผึ้งฤดูแล้งฤดูร้อนที่เนี่ยมันร้อนสุดๆอ่ะเวลาแล้งสุดๆเนี่ย ผมได้แบบนี้นะครับผมนะนี่คือของธรรมชาติทั้งหมดนะครับนี่คือความหลากหลายของเขานะครับ อ่าน้ำผึ้งขมตอนนี้เหลือสองขวดนะครับไม่ได้เอาออกมาให้ดูน้ำผึ้งขมจะเหนียวปานกลางนะครับหอมอร่อยกลมกล่อมนะครับ แต่ตัวนี้จะเหนียวที่สุดตัวนี้จะมีเกสรลำไยในพื้นที่เข้าร่วมด้วยนะปนดอกไม้อื่นๆนะครับ อืม แต่ยังไงก็ดีกว่าแตกต่างกว่าแน่นอนถามว่าผึ้งทั้งสามชนิดต่างกันจากผึ้งโพรงเลี้ยง ลำไยยังไงผึ้งมิมก็ดีกินดอกไม้ ดอกไม้ป่าธรรมชาติเหมือนกันนะครับแต่นิสัยของผึ้งหลวงเนี่ยเขาจะ เลือกกินแล้วก็หากินได้ไกลกว่ารัศมีหากินไกลกว่ามากนะครับ มันจะมีความหลากหลายนะครับผม แล้วมัน ถ้ามันหากินอะไรไม่ได้จริงๆเนี่ย มันถึงจะยอมกินดอกไม้ที่มันไม่ชอบนะครับแต่ผึ้งโพรงเนี่ยมันอยู่ในเมืองเนี่ยมันปรับตัวได้หมดนะครับ กินหากินง่ายหากินเก่งนะครับแม้กระทั่งไม่มีน้ำหวานในดอกไม้น้ำที่เราเห็นตามร้านน้ำร้านขนมหวานอะไรไอ้พวกผึ้งพวกนั้นมันเอาได้หมดนะครับแต่ผึ้งใหญ่นี่มันจะมีนิสัยเลือกกินมากกว่านะครับนั่นคือ ความชอบ ของนิสัยส่วนตัวของมันแล้วก็ผมเองก็เช่นกันผมตีผึ้ง ทดลองแล้วที่เขาบอกว่าผึ้งนั้นผึ้งนี้ดีที่สุดคือมันดีกว่าน้ำผึ้ง พวกน้ำตาลต้มดีกว่าน้ำผึ้งปลอมอยู่แล้วนะครับ ขอให้เป็นน้ำผึ้งแท้แต่ดีกับดีกว่าผมก็จะเลือกตัวที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวดีกว่าคือผึ้งหลวงนั่นเองนะครับ แต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้เป็นน้ำผึ้งแท้นะครับ ผมทดลองในวันเวลาเดียวกันตีผึ้งทั้งสามชนิดในวันเดียวกันนะครับในพื้นที่เดียวกันที่กินดอกไม้เกสรในบริเวณเดียวกัน ปรากฏว่าวันนั้นตีผึ้งโพรงดินด้วยนะครับผึ้งโพรงในต้นไม้นะครับตีผึ้งมิ้มแล้วก็ตีผึ้งหลวงที่อยู่ข้างบนปรากฏว่าผึ้งข้างบนน่ะมันหอมที่สุดนะครับอร่อยที่สุดนะครับคือผึ้งหลวงนะครับเพราะฉะนั้นทำไมผมถึงชอบผึ้งหลวง นะครับ เพราะไปฟังเขามามันก็อย่างนั้นแหละทดลองเองอ่ะได้คำตอบที่ดีที่สุดนะครับวันนี้ก็คือ ได้คำตอบมาแล้วแล้วก็ทิ้งท้ายอีกนิดนึงนะครับน้ำผึ้งแท้นะครับผมแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับ แช่ตู้เย็นต้องเป็นไข่นะครับน้ำผึ้งที่ไม่ผ่านความร้อนนะครับแล้วก็ผมทดลองแล้วไอ้ที่เถียงกันว่าการบีบกับการปล่อยหยดเนี่ยมีทั้งสองวิธีเนี่ยในที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยผมลองหมดแล้วนะครับ เป็นไข่เหมือนกันนะครับ ขออย่างเดียวอย่าผ่านความร้อนอย่าไปต้มนะครับแช่ตู้เย็นไม่ช้าก็เร็วต้องเป็นแต่แล้วแต่เกสรเป็นช้าเป็นเร็ว ทั้งนี้ทั้งนั้นของแท้ต้องเป็นและอีกคุณสมบัติหนึ่งก็คือนะครับ เขาจะต้องสีเข้มไปเรื่อยๆเมื่ออายุผ่านไปเป็นปีๆหลายๆปีนะครับสีเขาต้องเข้มไปเรื่อยๆนะครับ จนดำนั่นเองนะครับนั่นคือคุณสมบัติของน้ำผึ้งแท้ แล้วก็ที่ว่ามันเป็นข่าวที่เขาออก ขุดอะไรนะเจอน้ำผึ้งที่อายุพันปีอ่ะนั่นมันคงเป็นน้ำผึ้งในเขตที่เท่าที่ผมดูก็คือความชื้นต่ำมาก นะครับ ที่บอกว่าน้ำผึ้งแท้ไม่มีวันหมดอายุก็คงจะจริงอายุไขของมนุษย์น่าจะหมดก่อนด้วยซ้ำนะครับเพราะความหนืดข้นในตัวมันเองทำให้มันอยู่ได้นานนะครับและยังคง ใช้ได้กินได้นะครับอยู่ได้ เป็นร้อยเป็นพันปีอ่ะนะครับ เรื่องสิบปีนี่สบายมากสำหรับน้ำผึ้งแต่น้ำผึ้งนะครับ เนี่ยเครื่องบินมาน้ำผึ้งที่ คงสภาพที่ดีได้นานที่สุดนะครับก็คือน้ำผึ้ง ฤดูร้อนนั่นเองนะครับที่มันมีความเหนียวข้นก็คือตัวนี้นะครับเหมาะแก่การเก็บไว้นานที่สุดนะครับ นี่เลยนะครับ น้ำผึ้งฤดูฝนเก็บได้ไหมผมเคยทดลองเก็บก็เก็บได้นะครับแต่มันไม่ดีเท่าเท่าตัวนี้มันก็ดำไปเรื่อยๆเข้มขึ้นไปเรื่อยเหมือนกันแรกๆมันก็มีแก๊สพอปิดฝาหลวมๆทิ้งไว้ แก๊สมันก็หายไปเองนะครับแต่พอคนไปแช่ตู้เย็นก็เป็นไขผลึกไขเป็นเหมือนน้ำมันหมูขาวๆขึ้นมา บางคนบอกเฮ้ยแปลกใจจังไม่ต้องแปลก ถ้าไม่เป็นนะสิแปลกนะครับอันนั้นนะคือปลอมนะครับ ของแท้ต้องเป็นแล้วก็ผลึกน้ำผึ้งแท้ต้องละเอียดนะครับผมจะไม่เป็นผลึกหยาบน้ำผึ้งแท้ตกผลึกได้เพราะค่า น้ำตาลในเกสรบางชนิดตามธรรมชาติมันมันไม่ balance กันนะครับแล้วก็คนเป็นเบาหวานทานได้ทานน้อยๆสม่ำเสมอเนี่ยเนี่ยจมูกมันดีผึ้งโพรงมันมาแล้วเห็นไหม ไม่ได้กลิ่นความหอมของเกสรน้ำผึ้งนะครับมันมาแล้ว จมูกมันดีมากมันหากินเก่งนะครับก็อยู่แถวๆนี้แหละตามบ้านคนอะไรข้างบ้านผมก็เลี้ยงไว้ดูเล่นรังหนึ่งทำรังล่อให้มันมาอยู่เองก็ยังไม่ได้เก็บมันเลยนะครับปล่อยให้มันเป็นหน่วยเก็บน้ำผึ้งที่ หยดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีแต่ผึ้งโพรงมากินนะผึ้งหลวงก็ไม่ได้มากินนะมันมีกินดอก นี่นี่นี่ต้นหน้าบ้านนี่นะครับทองอุไร โอเคนะครับก็ คร่าวๆเท่านี้ให้ดูเรื่องของของความแตกต่างของความเหนียวแล้วก็ความหอมนะครับ แล้วก็ ให้ให้รู้เป็นหลักๆว่าน้ำผึ้งฤดูร้อนมันมีผึ้งเก่าผึ้งใหม่ยังไงนะครับ เดือนหกเดือนเจ็ด ต่างกับเดือนห้ายังไงต้องเป็นผึ้งใหม่ถ้าเป็นผึ้งใหม่ที่เข้าตอนเดือนหกเดือนเจ็ดเลยนะน้ำเดือนหกเดือนเจ็ดแท้ๆแต่ถ้าเป็นผึ้งที่เขาทำรังนานแล้วนะครับสะสมน้ำมาตั้งแต่เดือนห้าแล้วเขาปิดฝาลวงไว้เนี่ยคุณไม่ต้องกลัวว่ามันจะเหลวหรือโดนฝนอะไรมันไม่มีนะครับไม่โดนเข้าไปไม่ได้ นอกจากมันไปกินน้ำในดอกไม้ที่มันมีน้ำเยอะแล้วนะครับโดนฝนแล้วนั้นน้ำผึ้งอาจจะไม่ข้นเท่าช่วงฤดูแล้งนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรามาเก็บผึ้งแก่ที่ปิดฝาไว้ก็คือยังคงเป็นน้ำเดือนห้านะครับตอนนี้ที่ที่ยังพอหาได้ก็คือต้องเอาผึ้งแก่เท่านั้นนะเพราะมันเลยเดือนห้ามาแล้วในคลิปที่ผมทำวันนี้ก็เข้าเดือนหกแล้วนะครับผม แต่ผมจะอิงตามเนื้อผ้ามากกว่าปฏิทินผมจะอิงธรรมชาติมากกว่าตัวเลขในปฏิทิน เพียงแต่ว่าที่คุณเห็นผมลงสิบห้าค่ำเดือนห้าอะไรนั่นก็คือมันตรงพอดีในวันที่เราไปเก็บเกี่ยวนั่นเองใครอยากได้ฤกษ์ยามอะไรตัวไหนก็ทักมานะครับมี น้ำผึ้งเก็บวันพญาวันน้ำผึ้งสิบห้าค่ำเดือนห้ามีก็คือตัวนี้นะครับ แค่นั้นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันคือน้ำผึ้งหลวงฤดูร้อนนั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอเท่านี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่เพราะว่ายาวแล้วประมาณเกือบยี่สิบนาที นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ มาให้ข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับน้ำผึ้งหลวงฤดูร้อนครับผมนี่คือหลากหลายสีกลิ่นรส นะครับอยู่ข้างหน้าผม แล้วก็ มีความหนืดข้นความเหนียวที่ต่างกันตามธรรมชาติเลยนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ